เอาไปเบิ่งหน้าตา ว่าชิมแล้วสิมีคนคอมเมนต์ว่าจั่งใด ไปเลย ขอเฮ็ดงานอยู่ อ่ะ <laughs> ชิมให้จักบาทแหน่ เอานี่
กำลังเฮ็ดงานอยู่ ให้พ่อซิม ดูดขึ้นบ่ อืม หอย ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอีฟกับไข่เจียวพร้อมเด้อ สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาพบกับน้องอีฟได้ในช่องอีฟกับไข่เจียว น้องอีฟเปิดคลิปมาอยู่ในครัวแล้วก็ใส่สูทผ้ากันเปื้อนเรียบร้อย ก็คือ วันนี้เราได้รับวัตถุดิบพิเศษมาจาก มาจาก เพื่อนบ้านเฮา <laughs> คุณตาเอาบักหอยขมมาฝากน้องอีฟอะทุกคน เราบอกว่าเราเบิ่งคลิปน้องอีฟ เราเบิ่งคลิปอยู่ใน YouTube แล้วบัดนี้ว่าน้องอีฟมักเฮ็ดอาหารก็เลย จัดเมนูบักหอยขมมาให้น้องอีฟ ให้น้องอีฟมาปรุงอาหารแล้วก็เราสิท่าเบิ่ง แล้วก็สิท่ากินเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอีฟสิห่อไปให้เลากินนำ อ่ะ กะมื้อนี้เราได้บักหอยขมมาแล้วแล้วก็ตัดก้นเรียบร้อย ตัดก้นบักหอยเนาะ เพื่อที่สิมาเฮ็ดเมนูในมื้อนี้ มื้อนี้น้องอีฟสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูแบบไทยประยุกต์ อีสานประยุกต์เนาะ ก็เป็นแกงกะทิหอยขมเนาะ แล้วทุกคนไปเบิ่งหน้าตาแล้วก็เบิ่งวัตถุดิบที่เตรียมไว้เลยเนาะ ว่ามีหยังแหน่ ทุกคนที่ไผอยากกินสามารถเฮ็ดตามได้เลยเด้อ ไป นี่ทุกคนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็เลยจัดวัตถุดิบเครื่องที่สิเอามาปรุงใส่นำกันเนี่ย เราก็เลยจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหอยขมที่เราได้มาสดสดเลย หอยขมแล้วก็ตัดก้นล้างทำความสะอาดเรียบร้อย พร้อมที่สิเอามาปรุง ก็จะมีผักขาหรือชะอมเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็พริก อาจสิใส่จริงๆใส่เป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้ หน่วยแดงๆ ใหญ่ๆน่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำตาล ผงปรุงรสเนาะ ชูรสน่ะทุกคน แล้วก็พริกแกง อันนี้น้องอีฟสิเติมกะปินิดหน่อยสำหรับเมนูนี้ จะบ่ให้มันแบบเป็นไทยมาก ก็มีกะทิเนาะ อันนี้เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เด้อทุกคน กะทิ แล้วก็น้ำปลา มาเรามาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลย ไผอยากเฮ็ดตามก็สามารถเบิ่งที่คลิปน้องอีฟได้ ได้เลย ใส่กะทิลงไปก่อน โอ้ เคี่ยวกะทิให้มันแตกมันเนาะ ตอนนี้หลังจากที่กะทิเราข้นแล้วก็เริ่มแตกมันหน่อยหน่อยเนาะ เราก็จะเอาพริกแกง พริกแกงเรานี่ล่ะลงไป พริกแกงสำหรับเฮ็ดพะแนง พริกแกงเผ็ดเนาะ ลงไป แล้วก็คน สูตรของน้องอีฟ น้องอีฟก็สิใส่เป็นกะปินิดนึงเนาะ เพิ่มกะปิลงไป ใส่เป็นกะปิลงไปเนาะ แตะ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  เคี่ยวจนกว่ามันจะหอมเนาะ กะทิและพริกแกงก็เริ่มเข้ากันแล้วก็หอม มีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลลงไปเลย มันจะออกหวานๆนิดนึง แล้วก็ชูรสเนาะ เดี๋ยวน้ำปลาเราจั่งเติมทีหลัง เราต้องชิมเบิ่งก่อน หลังจากนี้เราก็คนไป เริ่มมีกลิ่นหอมหอมแล้วเนาะ มา เราก็สิถึงตัวพระเอกของเรา เราสิใส่หอยลงไป หอยตัวนี้ต้องล้างให้สะอาดเนาะ ว่าซั้นแล้วมันอยู่นำโคลนนำดิน ล้างสะอาดแล้วก็ตัดก้นมัน เพื่อที่สิได้กินง่าย คันทุกคนว่ามันแห้งเกินไป สามารถใส่น้ำลงไปได้เนาะ เติมน้ำลงไปนิดนึง เพราะว่าเพื่อหอยเราสิได้สุก เติมน้ำลงไปเรื่อยเรื่อยเนาะ จนกว่าหอยเราสิสุก เราก็ผัดจนหอยเรา หอยขมเราน่าจะสุกแล้วเนาะ แล้วน้องอีฟจะเอาผักที่เหลือลงเนาะ อืม ผักขาหรือชะอมน่ะ เราก็สิเอาลงไปเลย เพิ่มความ พริกสดหั่นแล้วก็ใบ ใบมะกรูด หั่นฝอย เสร็จแล้วก็คนแล้วก็ปิดฝาเนาะ อื้อหือ กิน เดี๋ยวน้องอีฟขออนุญาตคนแล้วก็ไปเบิ่งตอนตักเสิร์ฟเลยเนาะ เสร็จแล้วสำหรับแกงกะทิหอยขมเราเนาะ คล้ายๆพะแนงเลยทุกคน <laughs> น้องอีฟน้ำบ่หลาย มาตอนนี้เราก็สิมาเสิร์ฟแล้วก็นั่งซิมให้ทุกคนเบิ่ง <laughs> ยั่วทุกคนมาเด้อมากินนำกัน คือตอนนี้ยังบ่ทันได้มีไผว่างมากินนำน้องอีฟอีกแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราสิมากินสู่พี่น้องเบิ่ง คันไผเบิ่งคลิปนี้ยามมื้อแลงเนาะ โอ้ คือสิอยากเนาะ <laughs> อย่าว่าลุกขึ้นมาหากินข้าวยามมื้อแลงดึกๆเด้อ ไป เดี๋ยวน้องอีฟเตรียมตักข้าวก่อน อ่ะ ตอนนี้น้องอีฟก็ได้เฮ็ดเมนูเสร็จแล้วเนาะ ระหว่างที่น้องอีฟก่อนน้องอีฟสิกิน น้องอีฟก็สิเอาอันนี้ไปเสิร์ฟให้คุณพ่อก่อน ไปเสิร์ฟให้คุณพ่อแล้วก็น้าๆคุณตาอยู่หน้าบ้านให้ชิมก่อนว่าฝีมือน้องอีฟมันสิเป็นจั่งใด <laughs> ไป ตอนนี้เราก็กำลังสิย่างไปหน้าบ้าน แล้วไปเบิ่งหน้าตา ว่าชิมแล้วสิมีคนคอมเมนต์ว่าจั่งใด ไปเลย พ่อกำลังเฮ็ดงานอยู่ทุกคน <laughs> พ่อ <laughs> ชิมให้จักบาทแหน่ เอานี่ ชิมแล้วก็รีวิวพร้อม
ผัดเผ็ดหอยบ่เรื่องไหน
เอาใส่กะทิแกงหอยขม
โอ้แซ่บแซ่บโอ้
<laughs> แต่ว่ามันบ่คือแกงเดะเผ็ดนะ เนาะพ่อกำลังเฮ็ดงานอยู่ ให้พ่อชิม ดูดขึ้นบ่
อื ม
อืม
แซ่บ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 
เดี๋ยว นะอีอีสิเอาไปไว้โต๊ะให้
โอ้นู่นตะปาตะปา
ไป ต้องให้ต้องให้ตาปาชิม อืม กินบ่ได้ เราก็ทุลักทุเลนิดนึงเนาะในการกินหอยเราเนี่ย เคยซะเราตัดแล้วเราก็จิ้มออกมา แล้วต้องเอาไปเฮ็ด จั่งซั้นสิกินสะดวกมากเลย มือจับบ่ได้เปื้อน อ่าน้องอีฟกินแล้วน้องอีฟก็จะห่อไปฝากคุณตาที่เอาบักหอยขมมาฝากน้องอีฟน่ะ ขอบคุณคุณตาที่เอาหอยขมมาฝากน้องอีฟเนาะ ให้น้องอีฟเฮ็ดเมนู เลาสิท่าเบิ่งอยู่ทางช่องน้องอีฟนี่ล่ะ อยากให้คุณตาเบิ่ง เลาคือสิดีใจว่าน้องอีฟเอามาเฮ็ด <laughs> เห็นว่าหลานมักเฮ็ด เห็นว่าหลานมักเฮ็ดแนวกินว่าซั้น มักเฮ็ดเมนูพื้นพื้น ก็เลยหา ก็เลยได้เมนู ได้วัตถุดิบตรงนี้มา ก็เลยคิดพ้อน้องอีฟ ขอบคุณมากมากเด้อ ขอบใจหลาย น้องอีฟก็สิห่อ น้องอีฟห่อแล้วล่ะ ห่อใส่ถุง เดี๋ยวยามมื้อแลงก็สิได้เอาไปฝากคุณตา เป็นข้าวแลงคุณตาพอดีเนาะ จริงๆนี่ จริงๆคุณตาก็เอาฮอดเขียดน้อยมาฝากทุกคน กบน้อยแหม เขียดน้อย เอามาฝาก น้องอีฟก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง แต่ว่าเห็นอันนี้จัดการง่ายดี ก็เลยเฮ็ดอันนี้มาฝากทุกคนก่อน กะ <laughs> กินเพลิน กินเพลิน กะมื้อนี้เนาะน้องอีฟกะสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวๆบอกกับทุกคนก่อน มื้อนี้น้องอีฟสิขอตัวไปกินข้าวก่อน แล้วก็สำหรับคลิปนี้มีอิหยังก็แนะนำคอมเมนต์บอกน้องอีฟได้เด้อ มีอะไรที่น้องอีฟต้องปรับปรุงเนาะ สามารถบอกน้องอีฟได้ คันไผมักน้องอีฟอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอีฟด้วยเด้อ น้องอีฟก็จะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้าน ไลฟ์สไตล์ที่น้องอีฟอยู่บ้าน แล้วก็น้องอีฟเฮ็ดหยังแหน่ แล้วก็มีอาหารอีสานประยุกต์เนาะที่น้องอีฟสิเอามานำเสนอ เพราะน้องอีฟเป็นคนมักเฮ็ดอาหาร บางเที่ยก็บ่แม่นสูตรไผ เป็นสูตรเจ้าของเอง ที่เอาของผู้นั้นผู้นี้เอามาประยุกต์ใส่กัน แล้วก็มาเฮ็ดกินว่าเจ้าของเออมันแซ่บ เราก็เลยเอามาให้อยากให้ทุกคนเห็น ค่ะ อย่าลืมฝากช่องน้องอีฟด้วยเด้อ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆ กดติดตามกันเยอะๆ แล้วก็เข้ามาดูกดไลค์กันเยอะๆด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย มากินนำกันเด้อ